ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 โดยเฉพาะครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงคืนนี้ ว่าที่ดาวยิงคนใหม่ของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสถิติกองหลังที่ไทยลีกต้องระวังให้ดี โดยทางมาโก้สเชปวิสนะผมว่าที่ดาวยิงคนใหม่บนถิ่นปราสาทสายฟ้าเตรียมจะเข้ามาถล่มประตูบนเวทีลีกสุดๆของไทย และเปล่าประกันหลังไทยลีกจะต้องเตรียมรับมือโดยเฉพาะ 3 ประการหลัง BG อย่างเช่นอันเดสตูเยส วิกเตอร์คาโดโซ และก็อิฟรานฟันดี้นะฮะที่ต้องพบกันในแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกในวันที่ 2 กันยายนนี้ต้องบอกเลยว่ามาโก้เชปวิสคนนี้กองหน้าคนใหม่ของทางบุรีรัมย์นั้นมีสถิติบนเวทียุโรปนั้นไม่ธรรมดานะฮะซึ่งเขาคนนี้ก็คือส่วนสูงนะผม 191 เซนติเมตรลงสนามทั้งหมด 279 นัดยิงไปทั้งหมด 102 ประตูทำไปได้ 49 แอสซิสต์ติดทีมชาติเซอร์เบีย U19 ปี U21 ปี และก็ทีมชาติชุดใหญ่ของเซอร์เบียเคยเล่นให้กับทีมดังของยุโรปอย่างปาร์ติซานโอลิมปิกอสและก็เรอัลมายอนกานั่นเอง โดยต้องคอยจับตาดูว่าเขาจะเข้ามาแทนการขาดหายไปของดิเอโก้ได้หรือไม่ ซึ่งกองหน้าต่างชาติหลายรายที่ทางบุรีรัมย์ตามหานั้นยังไม่มีใครจะเข้ามาทำหน้าที่แทนดิเอโก้ได้เลยสักคนเดียวนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะดิเอโก้คนนี้ว่าที่ดาวยิงดวงใหม่ของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสถิติที่น่ากลัวเหลือเกินต้องระวังให้ดีนะครับผมทางกองหลังได้หลายทีมของสโมสรไทยลีก เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ1แต้มที่รอคอยชิมิสึนำก่อนโดนซากาโตสุตามเจ้าได้ในท้ายหลังธีรศิลป์เล่น1ชั่วโมงเต็ม โดยการนี้ทางชิมิสึเอสเพาส์ผมเก็บคะแนนแรกของฤดูกาลนี้ได้แล้วนะฮะหลังบุกไปเสมอกับซากาโตสุไป 1-1 แบ่งแต้มกันไปโดยเกมนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาแต่ลงสนามเป็นตัวจริงก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 60 นะฮะโดยตอนนี้ทางชิมิสึอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนมีแต้มเดียวจากทั้งหมด 6 นัดแรกนั่นเอง โดยเริ่มเกมมาเพียงแค่4นาทีโยสุเกะโกโตะได้บอลหลุดขึ้นไปทางด้านขวาก่อนจะเปิดเข้ามาในเขตโทษแล้วเป็นเรนาโตอากุสโตได้จังหวะยิงบอลเหินข้ามคานออกไป นาทีที่ 16นะผมทางยูสุเกะโกโตะได้บอลเลี้ยงขึ้นมาทางด้านซ้ายก่อนจะเลือกจ่ายบอลไปให้กับคารินยอสจูเนียร์ได้จังหวะจับบอล1ครั้งก่อนตัดสินใจยิงจากหน้าเขตโทษบอลพุ่งหลุดเสาออกไป หลังจากนั้นอีก3นาทีต่อมาจากจังหวะเตะมุมของทีมเยือนเปิดเข้ามาลุ้นในเขตโทษก่อนจะเป็นวันโดมงชงไปเข้ากับยูโกะทัตสึตะมงต่อเป็นที่หน้าประตูแล้วเป็นคารินยอสจูเนียร์ได้จังหวะมุงโล่งเข้าประตูไปนะผมช่วยให้ทางชิมิสึเอสเพานั้นออกนำไปก่อน 1-0 ในงานนี้ แต่แล้ว10นาทีต่อมาทางไคเซนอิชิอิได้จังหวะเลี้ยงบอลหน้าเขตโทษก่อนจะไหลคืนให้กับริกิฮาราคาวะได้จังหวะยิงหน้าเขตโทษส่งบอลเข้าประตูไปช่วยให้ซากาโตสุนั้นตามตีเสมอชิมิสึเอสเพาไป 1-1 โดยการนี้นะผมหมดครึ่งแรกไปนะผมก็ยังเสมอกันอยู่ 1-1 และก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้นะฮะ มาตอนที่ทางครึ่งหลังนาที 18 นะผมทางเอลซินโยนะฮะได้เปิดบอลจากด้านขวาธีรศิลป์แดงดาเกี่ยวบอลไม่ได้เลยบอลเลยไปถึงกองหลังซากาโตสุสกัดบอลไม่ดีบอลไปถึงเคนตะนิชิสวะได้จังหวะเอาบอลลงก่อนในจังหวะก่อนจะเลี้ยงจี้เข้ามาในเขตโทษแล้วยิงไปทางเสาสองแต่บอลติดเซฟของโยเฮอิทาคาโอกะนั่นเอง นาที 73 เคนตะนิชิซาวะรับที่เปิดมุมเข้าไปก่อนจะเป็นวันโดได้วางวะมงนะฮะบอลผ่านตัวคารินยอสจูเนียร์ก่อนจะเข้าประตูไปแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าซะก่อนทำให้ทางซากาโตสุนั้นยังสกอร์คงเดิมที่เสมอกันไปอยู่ 1-1 นั่นเอง หลังจากนั้นไม่มีใครทำประตูเพิ่มได้นะฮะหมดเวลาการแข่งขันซากาโตสุเปิดบ้านเสมอกับชิมิสึเอสเพาไป 1-1 แบ่งแต้มกันไปทำให้ทางชิมิสึนั้นอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนมีแต้มเดียวจากทั้งหมด6นัดแรกฝั่งเจ้าถิ่นมี3คะแนนจากทั้งหมด6นัดรั้งอันดับที่16ของตารางคะแนนกันเลยทีเดียวเป็นว่างานนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ลงเต็มประมาณ1ชั่วโมงนะฮะและตัวเขาก็ไม่สามารถทำสกอร์ให้กับตัวเองได้ในเกมนี้แต่ว่าก็ยังเสมอกันไป 1-1 แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มนะฮะก็ถือว่าเป็นโชคดีของทางชิมิสึเอสเพานะผมที่หยุดความพ่ายแพ้มาได้นะครับผมในนัดนี้ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนัดต่อไปนั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สินทวีชัยชี้ข้อเสียหากลีกไทยปรับไม่ให้มีเลื่อนชั้นตกชั้น โดยทางสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะผมนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือว่า PFA นะฮะและก็ผู้รักษาประตูชลบุรี FC เชื่อมาว่านักฟุตบอลหลายคนจะต้องตกงานอย่างแน่นอนหากการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้ไม่มีการเลื่อนชั้นหรือตกชั้นโดยนายกตีได้เผยมาว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยนะคิดดูนะครับหากทำเช่นนั้นโอกาสที่นักบอลจะตกงานเยอะมากเลยนะเพราะว่าเขาก็เลือกที่จะใช้เยาวชนนักเตะในปีนี้ส่วนพวกที่มีค่าเหนื่อยมากกว่าเด็กก็อาจจะถูกปล่อยออกจากทีมเราไม่ควรจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกนะครับ จริงอยู่ที่ไทยลีกขับเคี่ยวกัน 11 นัดเพื่อหาทีมไป AFC Champions League 2021 แต่ทีมจากไทยลีก 2 ที่พวกเขาตั้งใจเลื่อนชั้นนะครับพวกเขาก็ควรจะได้ในสิ่งที่นอกเหนือจากเม็ดเงินลงทุนและเป้าหมายของสโมสรต่างๆที่มีใจรักฟุตบอลและลงทุนทำทีมในช่วงเศรษฐกิจไม่สู้ดีแบบนี้ ผมมองว่านะเรื่องที่สำคัญมากก็คือความน่าเชื่อถือของลีกมูลค่าของลีกบ้านเรามันมีแฟนบอลชาวไทยทราบกันดีว่าบ้านเรานั้นเดินทางมาไกลแล้วลีกของเราทุกวันนี้มีมูลค่าเป็นตลาดที่นักกีฬาอาชีพต่างชาติก็ให้ความสนใจนะแต่ถ้าหากมีความไม่แน่นอนในเรื่องของกฎที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้กลางคันทุกอย่างมันก็จะซ้อนกลับมาถึงเรื่องความน่าเชื่อถือของลีกเป็นหลักเหมือนเดิม แน่นอนว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงก็จริงแต่ในอนาคตหากไม่มีความชัดเจนในกฎระเบียบหรือกฎการปฏิบัติแล้วนำกฎหมู่มาใช้เป็นตัวชี้วัดในการนำการตัดสินใจผมมองว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะทุกฝ่ายทุกฟันเฟืองที่ทำให้อุตสาหกรรมนี้เดินต่อไปได้มันต้องอยู่แบบมีเป้าหมายอย่างชัดเจนคนเราไม่ว่าจะเป็นคนจ่ายเงินหรือนักเตะก็ต้องการฝันแต่ฝันบนพื้นฐานที่มีเป้าหมายไขว่คว้าไว้อย่างชัดเจนผมว่ามันสำคัญนะ ผมอยากจะให้หลายฝ่ายลดทิฐิลงต่อกันนะฮะแล้วเรากลับมาจับมือเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยที่จับมือกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงใจและก็เมตตาต่อกันผมเชื่อว่าอนาคตของทีมชาติไทยและก็ลีกบ้านเราจะเปรียบเทียบกับระดับเอเชียได้อย่างแน่นอนขอเพียงแค่เรานั้นไม่มีความบาดหมางกันจากนั้นก็มองเรื่องฟุตบอลมากกว่าการแข่งแย่งกันจะทำให้เราไปได้ไกลอย่างแน่นอนครับนะผมนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของเฮียตี๋นะผมสินทวีชัยหทัยรัตนกุลที่บอกว่างานนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างแน่นอนถ้าปรับไม่ให้มีเลื่อนชั้นตก ประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ข่าวดีโค้ชโจ confirm มูรินโญ่หอกแซมบ้าจะอยู่ช่วยสวัสดแคทจนจบฤดูกาลนี้ โดยการนี้สวัสดแคทยืนยันมูรินโญ่จะอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือออกมาว่าเดนิส มูริโลกองหน้าชาวบราซิลจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ทีมในศึกโตโยต้าไทยลีกได้รับความสนใจจากทีมคู่แข่งร่วมลีกเพื่อคว้าตัวไปร่วมทีมล่าสุดทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือใหญ่ออกมายืนยันแล้วว่าอดีตกองหน้า PTT ระยองนั้นจะอยู่ช่วยทีมสวัสดแคทจนจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนครับ โดยกุนซือใหญ่วัย 12 ปีคนนี้ได้เผยมาว่าเขาเดนิส มูริโลคนนั้นสัญญาเดิมจะหมดในเดือนพฤศจิกายนนี้ และถ้าฟุตบอลลีกไปเตะในจบในเดือนพฤษภาคมปีหน้าเราจะมีการพูดคุยเรื่องการขยายสัญญาใหม่ออกไปอีก แต่ถ้าไทยลีกเปลี่ยนเป็นแข่งจบในเดือนธันวาคมนี้เขาก็อยู่กับเราเหมือนเดิมตามสัญญาครับตอนนี้เราได้พูดคุยนักเตะแล้วไม่ว่าฟุตบอลลีกจะเป็นอย่างไรแข่งตอนไหนเขาก็จะอยู่ช่วยเราไปจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน สำหรับทางเดนิส มูริโลกองหน้าวัย 28 ปีคนนี้เริ่มย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันนี้โดยเคยเล่นให้ทั้งสิงห์เชียร์ยูไนเต็ดซูเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการซิตี้ PTT ระยองหนองบัวพิช FC และล่าสุดนครราชสีมามาสด้า FC นั่นเองนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะฮะที่โค้ชโจจะบอกว่ามูริโลคนนี้หอกแซมบ้าจะอยู่ช่วยทางสวัสดแคทไปจนจบฤดูกาลนี้นั่นเองครับก็ถือว่าให้ขอให้ฤดูกาลนี้แข่งจบในสิ้นปีนี้ก็แล้วกันนะฮะจะได้ลดความบาดหมางทั้ง3ฝ่ายนะผมลดลงไปได้นะครับผมและก็มีโอกาสที่ทางให้ทรูนั้นก็ต่อสัญญากับทางสโมสรไทยลีกกันต่อไปนะฮะหรือว่ายังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปในเงื่อนไขของพวกเขาก็แล้วกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ จ่าโทษมีเดชสุดแฮปปี้หลังทีมรักลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกของเมืองโพเด โดยงานนี้มีเดชธรายุทธพิสัยแนวรับของทีมเชียงใหม่ FC เผยดีใจที่ได้เห็นทีมในดวงใจอย่างลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ โดยเขาได้บอกว่ารอคอยมานานนะครับผมสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่จากเกาะอังกฤษที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 ซึ่งเป็นการเถลิงแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีหนแรกในรอบ 30 ปี โดยแฟนพันธุ์แท้อย่างจ่าโทมีเดชสรายุทธพิสัย แนวรับรุ่นน้องเดอะร็อกเดอะเวย์จอห์นสันของทัพพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC เผยความรู้สึกถึงทีมลูกหนังสุดรักไว้ว่า รอคอยมานานแล้วนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลในดวงใจของผมเหตุผลที่เชียร์ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมต้องหงส์ แต่ที่จำความได้ผมก็รักทีมนี้ไปซะแล้วผมเคยเปลี่ยนทีมเชียร์นะแต่เปลี่ยนทีมรักไม่ได้จริงๆลิเวอร์พูลแชมป์แล้วครับคุยได้ฐานิสการของพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 แข่งไป 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง T2 ล่าสุด สำหรับฟุตบอลไทยลีก 2 จะเริ่มกลับมาทำการแข่งขันในวันที่ 12 กันยายนนี้และจะปิดฤดูกาลในวันที่ 25 เมษายน 2564 ส่วนรอบเพลย์ออฟนะผมจะเตะกันวันที่ 2 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2564 นั่นเองนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้จ่าโทคนนี้ก็เป็นแฟนหงส์นั่นเองนะฮะเป็นว่างานนี้ก็ต้องยกแชมป์ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลไปโดยปริยายนะฮะใครที่เป็นแฟนหงส์ผมก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะฮะงานนี้ และนี่ก็เป็นนะผมข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 โดยใช้พระว่าครั่งบอลไทยครับ